ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เรียกว่าทำเพลินๆนะครับช่วงโควิดเพราะปกติอาจารย์ธิติเนี่ยก็จะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับแต่หลังจากที่คุณพ่อเสียแล้วเนี่ยก็จะเดินทางน้อยหน่อยเพราะต้องอยู่ดูแลคุณแม่นะครับประกอบกับช่วงโควิด -19 ด้วยนะครับก็เขาก็มีนโยบายนะครับไม่ให้เดินทางระหว่างประเทศอาจารย์ธิติก็เลยคิดว่าเฮ้ยนั่งอยู่เมืองไทยนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็คิดว่ามาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องกราฟแบบสนุกสนุกละกัน สำหรับตัวคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการทำคลิปช็อตสั้นๆเพื่อจะตอบคำถามนะครับสำหรับตัวสมาชิกว่าเอ๊ะหลายคนก็ถามหลายคนก็ตั้งคำถามว่าหุ้นตกมาขนาดนี้ซื้อได้หรือยังนะครับในส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ธิติจะไม่ตอบว่าซื้อได้หรือยังนะครับแต่เราจะเปิดกราฟให้ดูแล้วก็ให้ สอนเทคนิคหรือความรู้ไปแล้วให้แต่ละคนเนี่ยไปลองตัดสินใจดูแล้วกันว่า ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีนะครับประเมินดูความเสี่ยงว่าตัวเองยอมรับได้เนี่ยมันเป็นอย่างไรและกราฟบอกอย่างไรกราฟก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับแล้วคนที่เข้าใจกราฟก็จะไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนกับคนที่เข้าใจปัจจัยพื้นฐานก็จะตีความแตกต่างกันดังนั้นการตีความหรือผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคล นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนแล้วกันครับว่า กราฟเป็นอย่างไรแล้วเราจะอ่านกราฟง่ายๆได้อย่างไรมาติดตามกันครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟนะครับกันนะครับกราฟนี้ก็จะเป็นกราฟ Product ตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจะต้องดูแหละนะครับก่อนที่เราจะลงทุนเอาเป็นว่าไปศึกษาเองแล้วกันว่าเป็นกราฟตัวไหนนะครับ ทีนี้เวลาที่เราอ่านกราฟเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเราก็จะต้องอ่าน กราฟ2แบบนะครับก็คืออ่านกราฟในสเกลย่อยแล้วก็อ่านกราฟในสเกลใหญ่ทีนี้สเกลใหญ่ก็คือการอ่านภาพทั้งหมด นะครับของกราฟ ส่วนการอ่านกราฟในสเกลย่อยก็คือ อ่านกราฟผ่านแท่งเทียนนะครับแต่ละแท่งแต่โดยรวมแล้วดูเหมือนแท่งเทียนจะกลายเป็นตัว bar chart ไปซะแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราลองซูมเข้าไปดูนะครับเราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 February นะครับจนถึงวันที่ 30 March เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอันนึงนะครับยกเว้นอันสุดท้ายนะครับจะมีลักษณะอันนึงที่คล้ายเคียงกัน ก็คือมันเป็นรูปคล้ายๆกับ ถ้าดูง่ายๆก็เหมือนตะปูหงายนะครับตะปูหงาย ก็คือมีฐานเป็นหัวตะปูแล้วก็มีอะไรครับตัวตะปูนะครับชี้ฟ้าขึ้นมาพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดใครขับรถมาแล้วมาทับตะปูนี้ก็คือยางแบนนะครับแล้วปรากฏการณ์ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ในเรียกว่าตะปูหงายเนี่ยเรียงลำดับลงไปนะครับแล้วก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆสังเกตนะครับซึ่งในศัพท์ในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับถ้าเราอ่านตำราฝรั่งเขาจะเรียก รูปแบบนี้ว่า gravestone นะครับหรือว่าหินที่ปักหน้าหลุมศพซึ่งแน่นอนมันก็เป็นความหมายในแง่ลบนะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าตะปูหงายก็ได้ก็เป็นความหมาย ในแง่ลบเหมือนกันนะครับขับอยู่ดีเราเล่น ซื้อขายหุ้นอยู่ดีปุ๊บขับรถไปเจอตะปูตำยางแบนนะครับไปต่อไม่ได้ก็เป็นความหมายลบเหมือนกันทีนี้เราก็มาดูนะครับในภาพเล็กก่อนภาพเล็กเนี่ยอาจารย์ธิติก็เขียนกราฟนะครับว่าตรงนี้เป็นราคาเปิด นะครับเปิดตอนเช้า จากนั้นก็ราคาก็มีคนพยายามที่จะไล่ซื้อขึ้นมานะครับจากนั้นก็ ซื้อเสร็จปุ๊บก็มีคนเทขายไม่ว่าจะเทขายในช่วงเช้าหรือเทขายในช่วงบ่ายก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าแรงเทขายถูกกดลงมาให้เท่ากับราคาเปิด พูดง่ายๆก็คือมีทุกเช้าเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ นะครับวันที่ 24 February มาจนถึง วันที่ 27 March เราก็จะเห็นเลยว่าทุกวันที่เปิดมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับคนลากขึ้นไปแล้วก็ทุบลากขึ้นไปแล้วก็ทุบนะครับในฝั่งพูดง่ายๆก็คือลากไปเชือดนั่นเอง นะในความหมายที่นักลงทุนเขาชอบนิยมใช้กันเราก็จะแทนรูปแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าตัว ไส้เทียนนะครับถ้าเราใช้คำว่า candlestick หรือว่าตัว body ของตัวตะปูเนี่ยมันก็จะมีความสั้น ยาวที่แตกต่างกัน นะครับ ซึ่งแน่นอนครับพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมของถ้าเราจะตีความคือเป็นพฤติกรรมของ market maker นะครับก็คือลากขึ้นไปแล้วก็เชือดลากไปแล้วก็เชือด นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่ถ้าเป็นในการเล่นหุ้นก็คือ ไล่ราคาขึ้นไปรอคนซื้อจนไม้สุดท้ายแล้วก็เทขายลงมาแต่ถ้าเป็นในแง่ของราคาฟิวเจอร์คือลากขึ้นไปเสร็จแล้วก็เข้าสัญญา short นะครับก็คือ long ช่วงเช้า short ช่วงบ่ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำกำไรได้ทุกวันนะครับเพราะว่าบางวันเนี่ย นะครับการไส้เทียนหรือว่าแกนตะปูเนี่ยก็จะมีขนาดสั้นมากนะครับอาจจะไม่เพียงพอ เพราะคงไม่มีใครที่สามารถจะเข้าได้ที่ต่ำสุด แล้วขายได้ที่สูงสุดนะครับนี่ก็คือพฤติกรรมของตลาดที่เกิดขึ้น ยกเว้นนะครับตัวสุดท้ายของวันที่ 30 March ซึ่งจะเป็นในส่วนของเครื่องหมายบวกแต่เดี๋ยวค่อยคุยกันในคลิปหน้าแล้วกันทีนี้ถ้าเราอ่านพฤติกรรมของ ตัวกราฟในรายย่อยไปแล้วเราก็มาลองอ่านพฤติกรรมของกราฟในภาพใหญ่บ้างนะครับภาพใหญ่เนี่ยถ้าเราลอง ลากเส้นนะครับจากจุดสูงสุดตัวนี้ มาตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะได้เห็นว่ามันแทนด้วย อาจจะเป็น y1 ตามทฤษฎีด้านล่างนี้นะครับ y1 แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ y2 เราจะเห็นว่าจากรูปเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบ y1 กับ y2 เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัว y2 เนี่ยยาวกว่า y1 ถ้าเราเห็นว่า y2 ยาวกว่า y1 แล้วก็มาเทียบกับทฤษฎีนะครับทฤษฎีบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ y2 เนี่ยยาวกว่า y1 เราก็จะเรียกจิตวิทยานั้นว่า strong downtrend นะครับเพราะมันเป็นช่วง downtrend ลงมา แสดงว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับของ ขาลงก็ยังคง strong อยู่ นะครับนั่นก็คือ วิธีการตีความจากกราฟ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจิตวิทยาแฝงนะครับที่อยู่ในแท่งเทียนโดยภาพรวมอีก แล้วก็จะต้องมีจิตวิทยาเมื่อเราซูมภาพย้อนกลับไปนะครับในอดีต ตัวนี้ก็จะมีจิตวิทยาอีก แต่ว่าวันนี้อาจารย์ธิติก็จะกล่าวถึงตัวนี้ก่อนแล้วกันว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็หวังว่า สมาชิกก็จะได้ไอเดียนะครับในการอ่านกราฟ หรือไปประยุกต์ใช้ในการใช้งานของตัวเอง อย่าลืมนะครับว่าการเข้าใจกราฟก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานและประสบการณ์ของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนครับ แต่ละคนดูรูปเดียวกันก็จะตีความแตกต่างกัน ซึ่งการตีความนั้นจะถูกหรือจะผิดก็ขึ้นกับประสบการณ์ความรู้ทักษะนะครับ แล้วก็จังหวะแล้วก็เวลาที่แต่ละคนจะ ประเมินแล้วก็ประเมินค่าแล้วตีค่าความเสี่ยงของแต่ละคนได้
ครับก็เป็นไงบ้างครับ หวังว่าสมาชิกก็จะได้ความรู้ในเรื่องของการอ่านกราฟแท่งเทียนเบื้องต้นนะครับ จิตวิทยาแฝงแล้วก็ในส่วนของ Y component ถ้าเกิดสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ไปลองติดตามในตัว Channel นะครับ ตัว Art Master ที่อาจารย์ธิติ ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนี่ยท้ายคลิปเนี้ยนะครับ ก็ท้ายสุดอาจารย์ธิติก็ฝากนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องทองคำนะครับ ก็ลองไปหาหนังสืออ่านดูนะครับอาจารย์ธิติไม่ได้ขายนะ นี่เป็นหนังสือ Gold Future ฉบับนักเก็งกำไรอาจารย์ธิติเคยเขียนไม่นานแล้วนะครับ สนใจก็ลองไปอ่านไปหาตามร้านหนังสือแล้วกัน นี่เขียนไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่รู้ปีไหนก็น่าจะเป็น 10 ปีแล้ว เป็นหนังสือเล่มแรกนะครับ ก่อนที่ตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยจะเปิดซื้อขายทองคำนะครับสัญญาฟิวเจอร์ แล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือที่ลูกศิษย์อาจารย์ธิติเขียนเองนะครับ ชื่อ ตัว Profit เดี๋ยวนะครับอาจารย์ธิติเอาปกออกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวหนังสือจริงๆจะชื่อ Profit from any market นะครับ ARTT Methodology นะครับ ลูกศิษย์ชื่อคาวินชินเขียนแล้วก็ ข้างในนะก็จะมี forward นะครับ forwarding นี่นะครับ forwarding ของอาจารย์ธิติ ให้ดูนะครับเขียนไว้นะครับ แต่หนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดใคร อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ก็อย่าไปซื้อนะครับ เพราะมัน จะมีศัพท์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็อาจจะยากสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาแต่ถ้าใครที่ว่าอ่านภาษาได้ แล้วมีใจที่อยากจะเรียนรู้ก็คืออยากจะเรียนรู้ two in one นั่นแหละก็คืออยากจะเรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษ อยากจะรู้เรื่องทั้งกราฟก็สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ ก็สั่งซื้อถ้าสนใจก็สั่งซื้อกับอาจารย์ธิติได้ ก็เทคข้อมูลมาแล้วกันว่าต้องการสั่งซื้ออาจารย์ธิติก็จะส่งเลขที่บัญชีไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ